อยากได้ทีวีจอใหญ่ อยากได้ทีวี smart อยากได้ทีวีที่มันชัดๆ มาที่ AR Technology Ultra Short Throw Projector สวัสดีครับผมเก่งกชาครับ เพื่อนๆครับเพื่อนๆกำลังมองหาทีวีรุ่นใหม่ๆอยู่หรือเปล่าเอาจอใหญ่ๆไหมสัก 120 150 นิ้วเลยไหมความชัดสัก 4K รองรับ Dolby Vision HDR10 Plus มีลำโพงในตัวมีระบบ Smart TV ถ้าใช่เพื่อนๆหยุดความคิดนั้นไว้ก่อนเลย จนกว่าเพื่อนๆจะดูคลิปนี้จบ วันนี้ผมอยู่ที่ AR Technology เป็นแหล่งของ Ultra Short Throw Projector ครับ ไปกับผมเลย ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้า Ultra Short Throw Projector ที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีของคำว่า Projector กันก่อน เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกับ Projector ในสมัยที่เราเรียนกันตอนเด็กๆใช่ไหมที่คุณครูเอาแผ่นใสมาวางเสร็จแล้วมันก็จะ project ออกไปคำว่า Projector ก็คือการนำจุดจุดหนึ่งไป project ในจุดจุดหนึ่งให้มันใหญ่มากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่นี้เทคโนโลยีเนี่ยมันก็ถูกพัฒนาเรื่อยมาถูกไหมจนมาถึง วงการดูหนังก็แล้วกันเนาะแต่นี้เทคโนโลยีของโปรเจคเตอร์มันก็จะมีเริ่มตั้งแต่ HD นั่นคือ 720p จนถึง Full HD 1080p ณ ปัจจุบันนี้นะครับปี 2024 เนี่ยมันไปถึง 8K แล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งความคมชัดเนี่ยมันเรียกว่าคมแบบแทบจะเรียกได้ว่าขี่กับทีวีมาเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้เทคโนโลยีที่ดีขนาดนั้นน่ะมันก็ยังมีจุดที่เรียกว่าจุดข้อสังเกตของเขาอยู่ เพราะว่าระยะของโปรเจคเตอร์เนี่ยมันสำคัญมาก การที่เราจะได้ Image ที่ใหญ่ในระดับ 120 150 200 นิ้วเนี่ยมันจะต้องมีระยะให้กับโปรเจคเตอร์ในการที่เขาจะต้องฉายถูกไหมกี่เมตรก็ว่ากันไปนะตามแล้วแต่แบรนด์อะไรก็ว่ากันนะครับแต่นี้ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตำแหน่งจุดติดตั้งของเขาเนี่ยมันจะต้องไปติดตั้งอยู่บนฝ้าถูกไหมนอกจากนั้นยังจะต้องมีเรื่องของการเดินสายไฟ สาย HDMI ใช่ไหมที่ต้องมีขนาดที่ยาวมากขึ้น ถ้าแบบเป็นแบรนด์ที่แบบว่าโอเคหน่อยอ่ะมันก็อาจจะไม่กี่บาท แต่ถ้าเกิด 20-30 เมตร มันก็เป็นราคาที่แพงอยู่ แต่นี้ถ้าเกิดเราใช้สายที่เรียกว่า optical เนี่ยหรือ optic fiber อะไรพวกนี้ที่เป็นตัวนำแสงเนี่ยมันก็จะมีราคาที่แบบมากขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ และแน่นอนเรื่อง space เป็นสิ่งสำคัญมาก ไม่ใช่ทุกคนเนี่ยที่จะมีสถานที่หรือว่าห้องที่ใหญ่ ที่จะสามารถติดตั้งโปรเจคเตอร์ได้นะครับ แล้วที่สำคัญยิ่งใหญ่คุณภาพยิ่ง drop ใช่ไหมเพราะว่าเรายิ่งขยายมากขึ้นนะพิกเซลมันก็เริ่มแตกมากขึ้น ตอนนี้ Ultra Short Throw Projector เนี่ยมันเข้ามาอุดรอยรั่วตรงนี้ยังไง นอกจากจะได้จอที่ใหญ่มากขึ้นแล้ว ความคมชัดของเขาเนี่ยก็ระดับ 4K นะ ใช่ไหม 4K ไม่พอยังมี Fast Input อย่าง HDMI 2.1 ด้วย มีลำโพงในตัวด้วย แถมยังเป็น Smart Projector หรือว่าสามารถที่จะเล่นแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงในแอปพลิเคชันไหนเนี่ยเขาก็มีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูทางด้านหลังผมเนี่ยว่าเขามีแบรนด์อะไรบ้างเนาะเราไปดูกันดีกว่า และนี่คือ Ultra Short Throw ที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนต้นนะครับ ทางด้านซ้ายด้านขวาและด้านหลังของผมนี่คือ setup ที่ AR Technology เขาเซตเอาไว้นะครับ เวลาเพื่อนๆมาเนี่ยก็จะสามารถ enjoy ได้เลยว่าเราอยากจะดูลักษณะแบบ Fixed Screen Motorized Screen ขนาดไหนมีให้เลือกนะครับ แต่วันนี้ผมขออนุญาตเจาะไปที่ AVOW นะครับตัว 3005 Pro ละกันนะครับ ตัวนี้เป็น Ultra Projector ที่แบบเป็น Triple Laser ตอนนี้เราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่าอ้าวแล้วโปรเจคเตอร์แบบเก่ากับแบบใหม่แบบเลเซอร์อย่างเงี้ยมันต่างกันยังไง อย่างที่ผมบอกข้อสังเกตของโปรเจคเตอร์ตัวที่แล้วนะครับหรือว่าเทคโนโลยีที่แล้วมันเป็นแบบหลอด ตัวนี้เป็นแบบเลเซอร์ เรามาพูดถึงอายุการใช้งานของเขากันก่อนนะครับถ้าเป็นแบบหลอดเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสัก 2,000 ชั่วโมงหูฟังดูเยอะเนาะแต่เลเซอร์นี่นะมันหลายหมื่นชั่วโมง ตอนนี้เอาเป็นแบบเข้าใจได้ง่าย ๆ ดีกว่า ถ้าเพื่อนๆดูหนังความยาวประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับวันละเรื่องเลย เพื่อนๆจะสามารถดูหนังได้ถึง 30 กว่าปีเลยนะ ฟังแล้ว Amazing ไหมตั้ง 30 กว่าปีเนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะเปลี่ยนเจ้าตัวโปรเจคเตอร์นี้ก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่เขาจะเสื่อมคุณภาพของตัวเลเซอร์ตัวนี้ไปนะครับ และ Ultra Short Throw Projector มันมาอุดรอยรั่วตรงไหนกันบ้างนะครับ การติดตั้งแน่นอนโปรเจคเตอร์ทั่วไปอย่างที่ผมบอกมันจะต้องมีระยะของเขา แต่ Ultra Short Throw Projector อย่างที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านนี้หรือด้านนู้นเนี่ยใช้ระยะแค่ 30 เซนเท่านั้น เท่านี้เองนะครับเขาจะใช้ลักษณะของการที่จะยิงเลเซอร์นะครับขึ้นด้านบนนะครับเป็นแบบ triple laser เพราะฉะนั้นสีที่เขาให้เนี่ยก็จะสดมากนะครับแล้วเห็นอยู่ตอนนี้ที่ผมกำลัง set up อยู่ตอนนี้ถ้าเดี๋ยวเราไม่สามารถ pan ขึ้นไปได้สดๆนะแต่ว่าตอนนี้มีทั้งไฟสตูไฟของสำนัก AR เทคโนโลยีเปิดอยู่เต็มนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นจอไหนเนี่ยมันก็ยังให้แสงที่ค่อนข้างที่จะสู้แสงอยู่นะก็คือเราสามารถที่จะมีจอพวกนี้อยู่ในห้อง living room ของเราได้ สามารถเปิดม่านรับชมโฆษณาคอนเทนต์ต่างๆ ได้เลยนะครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือก แต่เรื่องของจอก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะจอเนี่ยเขาจะมีแบบ AR นะ anti reflection เนี่ยตัวนี้ก็สำคัญมาก จริง ๆ แล้วเนี่ยมันสามารถที่จะฉายเข้าหากำแพงเรียบๆได้เลยนะ ถ้ากำแพงเป็นสีขาวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะฉายได้เลย แต่จอพวกนี้เขาออกแบบมาโดยเฉพาะ ซึ่งจะเป็นจอที่สู้แสงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ motorized แต่ motorized ไม่ใช่ motorized ธรรมดานะ ลักษณะนี้แล้วตึงแบบนี้เขาเรียก tap tension นะครับ ตัวนี้ปุ๊บกดมามันจะขึ้นมา แต่ตัว tap tension เนี่ยจะเป็นตัวสลิงหรือด้าน ไอ้ได้อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับจะทำให้ตัวนี้ตึงตลอดเวลาเลยนะครับก็ไม่มีปัญหาเรื่องที่ว่าเวลามันพับไปแล้วอะมันจะเกิดรอยยับอะไรเงี้ยแต่ถ้าตรงนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าไม่ใช่ issue ของเพื่อนๆเราก็ยังมี fixed screen ซึ่งจะเป็นจอที่แบบว่าแปะไปกับผนังเลยตัวนี้ก็จะแบบแขวนอยู่กับผนังเลยแต่ตัวนี้เหมาะมากถ้าสมมุติว่าที่บ้านเพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีทีวีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ happy กับการที่จะมีทีวีนะครับเราก็สามารถที่จะมีทีวีอยู่ที่เดิมแต่เอา Tab Tension ตัวนี้ไปไว้ข้างหน้านะครับซึ่งทาง AR Technology เนี่ยเขาก็มีบริการการ ดีไซน์นะครับ cabinet ในการที่จะติดตั้งพวกนี้ให้ซ่อน flush เข้าไปกับตัวผนังเลยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความ smart ของเขาบ้างดีกว่า นอกจากที่เขาจะมีประสิทธิภาพนะครับในด้านของการแสดงผลที่แบบชัดเจนแล้วนะครับ เรื่องของ Smart TV นะครับที่เราหลงใหลกันในยุคนี้นะไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน YouTube นะครับ Spotify การชมคอนเทนต์ต่างๆ ของเพื่อนๆเนี่ยตัวนี้ก็ cover เหมือนกัน ในตัวของ AWOW เนี่ยนะครับเขาจะแถม Fire Stick มาให้ Fire Stick นะถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักมันก็คือเหมือนกับ stick ที่แบบเป็นแท่งๆที่เป็น Android นี่แหละ ตัวนี้ดีมาก หลายๆ รุ่นเนี่ยเขาจะ built in มา แต่ทำไม AWOW เขาถึงแถมออกมาเป็นในลักษณะของ Fire Stick เนี่ย เพราะว่าเวลามันต้องการที่จะอัปเกรด หรือเราต้องการที่จะเปลี่ยนไอ้ตัวเครื่องเล่น Android ตัวนี้เขาสามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่อง อันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเป็นโบนัสนะครับ ด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีที่เสียบแบบว่าปกติถ้าเป็น stick จะเสียบไปมันจะ เดยออกมาข้างหลังนี้เลยใช่ไหมแต่ตัวนี้เขามี compartment ของเขาเปิดฝาออกมาเสียบแล้วปิดฝาเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าคิดมาแบบดีมากๆ ถ้ามีการอัปเดต Android นะ เราก็แค่ใส่เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆเลย อีกหนึ่งจุดที่ผมอยากจะเน้นย้ำเนี่ยก็คือในเรื่องของการติดตั้งนะครับ เรื่องของสายไฟ ถ้าเป็นแบบเดิมเราต้องติดตั้งบนฝ้าใช่ไหมเดินสายไฟโอ้โหเป็น 10 เมตรเลย ตัวนี้ใช้สายไฟธรรมดาเพราะว่ามันแค่ 30 เซนออกจากจอ ถูกไหมเรื่องของสายสัญญาณอีกอย่างหนึ่งนะครับ สาย HDMI เราสามารถเลือกที่แบบมีคุณภาพสูง ๆ ได้เลยนะครับ เราใช้แค่ 1 เมตรจากตัว player แต่ถ้าใช้ Fire Stick ไม่จำเป็นที่ต้องใช้สายเลย จะมินิมอลมากเลยนะ มันจะดูแบบ unique อะเนี่ยเพื่อนๆลองดูด้านหลังผมดิ สวยไหม มาพูดถึงเรื่อง format ในการรับชมบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้สามารถรองรับ HDR10 Plus นะครับ Dolby Vision และก็ระบบเสียง Dolby Atmos ในตัวนะครับ ซึ่งแน่นอนพอเวลาผมบอกแบบนี้ปุ๊บ มันมีลำโพงในตัว ยังไม่หมดนะ ตัวนี้ยังสามารถ support 3D ด้วยนะครับ โอ้โห 3D นี่มันเป็นเรื่องที่เก่า ทำไมพี่เก่งถึงเอามาพูดนะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยการรับชมรูปแบบในแบบ 3D เนี่ยนะ ถ้าเราชมในรูปแบบของทีวีแบบ 65 นิ้วอย่างเงี้ย ผมบอกเลยนะว่า 3D ในรูปแบบของ 120 ถึง 150 นิ้วเนี่ย ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ซ้ายเป็นซ้ายขวาเป็นขวาเลยนะ มันจะออกมาจากจอแล้วมันจะป๊อปออกมาเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องดู 3D มันต้องมีแว่นใช่ไหมแน่นอนตัวนี้ให้มาด้วย นะครับ ตัวนี้แถมแว่นให้ 1 อันในกล่องนะครับ แต่ทาง AR Technology บอกว่าเอาไปดูคนเดียวอะ่ะ มันจะไปสนุกอะไรเนาะ AR Technology ให้ 2 อันนะครับ ตัวนี้ให้ถึง 2 อันเลยนะ แต่นี้พอเรามาพูดถึงการรับชมแล้วเราก็ต้องมาพูดถึงเรื่องของสุขภาพสายตาของเรากันบ้าง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทีวีเนี่ยเขาจะมีระบบที่เรียกว่า anti blue light เนาะที่แบบมันจะเป็นแสงสีฟ้าที่มันจะทำร้ายสุขภาพของตาเรานะครับแต่ด้วยความที่ว่า Ultra Short Throw Projector เนี่ยนะครับไม่ได้มีแหล่งกำเนิดของแสงที่ออกมาจากตัวจอนะครับแหล่งกำเนิดของแสงที่เขาออกมาจากเลเซอร์ด้านล่างถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถทำให้คุณผู้ชมเนี่ยรับชมคอนเทนต์เนี่ยได้ในระยะเวลาที่ยาวนานมากขึ้นโดยที่สายตาของเราเนี่ยไม่เหนื่อยล้าแล้วก็ไม่ทำลายสุขภาพตาของเราด้วยแต่เจ้าเลเซอร์เนี่ยมันมีความอันตรายของมันอยู่เหมือนกันนะเพราะถ้าเจ้าเลเซอร์ตัวนี้มันเข้าไปในสายตาเราแบบ direct เนี่ยมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับสายตาโดยเฉพาะคุณผู้ชมที่อาจจะมีลูกนะฮะหรือเด็กตัวน้อยๆอะไรเงี้ยซึ่งเขาไม่รู้แล้วเขาอาจจะอุ้ยชะโงกหน้าไปดูนิดนึงมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าเขามีระบบ safety นี้ยังไงนะครับทันทีที่มีอะไรก็ตามนะครับที่มาบังเลนส์หรือว่า vision ของเขาในการ project ตัวนี้จะตัดทันทีแบบอัตโนมัตินะครับดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับไม่มีเวลามากพอที่จะทำให้สายตาของเราเสียหายนะครับอันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่คิดมาแล้วนะครับเป็นระบบ safety ที่ดีมากๆหลังจากนั้นระบบก็จะกลับมาทำงานโดยอัตโนมัติครับ และในเรื่องของการรับประกันสินค้าและก็ศูนย์บริการล่ะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปพบกับผู้บริหารของ AR Technology พี่ลี่นะครับเดี๋ยวตามผมมาทางนู้นเลยดีกว่า ผลิตภัณฑ์ที่ดีนะครับก็ต้องมาคู่กับการบริการที่ดีด้วยใช่ไหมข้างๆผมนี่คือพี่ลี่แห่ง AR Technology ครับผม
ค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องเก่งเมื่อสักครู่ไปดู
สุดยอดมากโดยเฉพาะเจ้า AWOW เนี่ยนะเป็นแบบ Triple Laser ผมนี่เห็นแล้วแบบผมตาแตกเลยอะคือมันชัดมากมันชัดแบบผมเซอร์ไพรส์อะว่าแบบ
อืม อ่า ใช่มันดีมาก
เราดูทีวีมาตลอด
อืม
พอมาเจอไอ้ Triple Laser เป็น Ultra Short Throw Projector โอ้โหแค่ระยะของมันเนี่ยโอ้โหด้านหลังผมนี่เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม30 เซนนะจากผนังเนี่ยพี่ลี่มัน Amazing มาก
ใช่ ใช่มันใช้พื้นที่น้อยมากเลยในการติดตั้งนะคะ
ใช่ครับผมว่าเพื่อนๆน่ะก็น่าจะมีเขาเรียกว่าคำถามหรือปัญหาเนี่ยแหละที่ว่าจะต้องมาปรึกษาทาง
อืม
AR ว่า ระยะเนี้ยขนาดเนี้ยติดตั้งได้ไหมใช่ไหมน่าจะเป็นคำถามต้นๆที่ลูกค้าถามไหม
ใช่ อ่า ค่ะ ใช่ส่วนมากก็จะเช็คว่าเอ๊ะมันต้องใช้พื้นที่มากน้อยแค่ไหนระยะนั่งเป็นอย่างไรไกลกี่เมตรนะคะต้องใช้จอ
ฮะ ครับ
ไซส์ไหน100นิ้ว 120จริงๆเรามีจอขนาดตั้งแต่72นะคะไปจนถึง 200นิ้วเลยก็แล้วแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะต้องการไซส์ไหนแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวเครื่อง
เออ เออ โห ครับ อืม
ความสามารถของเครื่อง
อืม
แล้วก็ต้องดูว่าระยะการนั่งนะคะสภาพแวดล้อมของห้องเป็นยังไงนะคะจอแบบไหนที่มันจะเหมาะกับแต่ละรุ่นก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับทางเราได้นะคะเข้ามาดูสินค้าก่อนเพราะเรามีหลากหลาย
ใช่ ครับ ครับ อืม ใช่
รุ่นให้เลือกมากเลยค่ะ
ครับมาพูดถึงเรื่องของการรับประกันสินค้ามาดีกว่าอันนี้เพื่อนๆน่าจะต้องอยากรู้แล้วแหละว่าการรับประกันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็จริงๆทาง AR Technology เนี่ยเป็นตัวแทนนำเข้านะคะจัดจำหน่ายแล้วก็ยังเป็นศูนย์บริการของทาง AWOW ด้วยนะคะ
อืม
ก็สำหรับใครที่สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็ไปที่เว็บไซต์ของเราได้นะคะ arprojector.net ค่ะ ก็จะมีรายชื่อของตัวแทนจำหน่ายของเราด้วยค่ะ
นะครับก็สำหรับเพื่อนๆใครสนใจนะอย่าลืมนะจะต้องแวะมาที่ AR Technology นะครับมาเห็นด้วยตาของตัวเองผมบอกได้เลยว่าผมอธิบายแล้วผมพูดให้หนักแน่นแค่ไหนเนี่ยเจ้าที่อยู่ด้านหลังผม3ตัวเนี่ยรับรองว่าจะทำให้เพื่อนๆต้อง หลุดโลกเลยอะนะหลุดโลกไปเลยนะพี่ลีเนาะ
ค่ะ ใช่ ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะคะ ลองดูของจริงกันก่อนค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่ลี่มากๆเลยนะครับที่ชวนเรามารีวิวเจ้า AWOW 3500 Pro นะครับขอขอบคุณพี่ลี่มากๆเลยนะที่ชวนพวกเรามาขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว Ultra Short Throw Projector นี่เหมาะกับใครนะครับ จริงๆ แล้วเหมาะกับทุกๆ บ้านเลยนะครับ ไม่ว่าคุณจะมี Space ที่เล็กขนาดไหนแสงมากขนาดไหนเนี่ย Ultra Projector เนี่ยจะมาอุดรอยรั่วระหว่าง Projector ใน Generation เก่าๆ กับ Generation นี้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจ Ultra Short Throw Projector นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ AR Technology ย่านพระราม 9 นะครับเขาเป็นศูนย์บริการแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Ultra Short Throw Projector นะครับไม่ว่าจะเป็นการแนะนำสินค้าหรือว่าการติดตั้งนะครับสำหรับวันนี้ผมเก่งกชาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ